ยังไงประตูเปิดมาละ
หวังว่าคราวนี้กูจะไม่แตกก่อน
ตัวเหี้ยอะไรเข้ามาวะตะกี้
ประตูประตู
คนแรกนะ
นี้ไอ้เหี้ย
เปิดเจ้าเจตายจุกเกมยูเดส
กูเห็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ทีโพสเข้ามาไอ้สัตว์ทีโพสจริงนะเว้ย
จริงผม
เริ่มมาเสียชีวิต
แค่แค่ระดับง่ายค่าความกังวลพวกกูไม่ยังโอ้
ไอเริ่มมาถึงนาทีเสียชีวิต ไออันนี้อันนี้มันจะใหญ่กว่าหน่อยเว้ยคือเราต้องเราต้องไปคอยปิดออดตรงนี้เว้ย คือสีสีแดงมันขึ้นตรงไหนมึงต้องไปปิดตรงนั้นเว้ย
ใครโทรมาครับเนี่ย
จะรับโทรศัพท์เอ้
นี่ข้อความอัตโนมัติกากขอบคุณได้เริ่มแล้วกาแล้ว
ไอ้จ้า มีเว้ยกูกูจะเอ้ยเดี๋ยว มันจะมีมันจะมีตู้ให้ซุกอยู่เว้ยมันจะมีทั้งหมดสี่ตู้ มันจะมีตู้ใกล้มันจะมีตู้ไอ้มันจะมันจะมีตู้นึงที่แบบเห็นมันเข้ามาได้แบบชัดมากเลย
สี่ตู้ สี่ตู้
นี่คือตู้เฮียวอันไหนเออเออเออเดี๋ยว
จะเริ่มจากแคมแปด ใช่ไหมวะ แคมห้าแคมสามแคมสี่
น่า น่าจะเลิกเทียบสอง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 
แคมหก แคมเจ็ด
เริ่มมามาเลย
มันอยู่แคมป์ไหน
แคมสอง
สองสองเออ
ใช่
เอ้ยยิ้มหวานนะลุงอ่ะอืม
อืม
แชร์ดิเอ้ยสอนนิ้วด้วยสอนนิ้วด้วยเพื่อนสอนนิ้วด้วยสอนนิ้ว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 ดิ
ครับ
เฮ้ยมันไปละ
ไม่สอนนิ้วนะ
ไปแคมไหน
สอนนิ้วดิ
มันน่าจะแคมป์แปด
ไม่แปดอืม
อ๋อตาอยู่เลยที่ไหนโอ้เชี่ยไฟดับ
ยู
ซัดฟิวเลยกู
Fuck you อยู่ไหนวะ
ฟิวไหนวะนี่
วิวเท่าไหร่
วิวอยู่ไหน
วิวอยู่ไหน
วิวเดอะซันอยู่ไหน
ฟิว กูเก็บฟิวตรงไหน
วิวเดอะซันอยู่ไหนนี่ไงรีฟิวเรียบร้อย
โอเค
เปลี่ยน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 
รีวิวที่อะไรไฟไม่ยังไม่มาวะ
เออ
โอเคมาละ
เออ
ปิดออดเร็วปิดออด
แคมป์สามแคมป์สาม
กู
เร็ว
แคมป์สาม
ปิดอยู่กูปิดอยู่กูปิดอยู่กู
ปิดออดปิดออด
เลย
ปิดอยู่ไอ้สัตว์
งงเลย
อยู่คิมสาม
แคมป์สามกูบอกแล้ว
มามาแคมป์กลับไปซุกเลยเว้ยว่าแคมแคมถ้ามึงถ้ามาแคมป์เก้าไม่ว่าคือแบบมันมันจะวิ่งชาร์จเข้ามาที่ห้องเราเลยเว้ย
เราต้องแอบยังไงอ่ะ
คือแบบ
แคมห้า
อ่า
แคมป์ห้าแล้วเหรอ
อ่า
เอ๊ะนิ้วสวยนะเราอ่ะสองนิ้วด้วยดิ
เนี่ยใช้ยาสีฟันรุ่นอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเจอปี้เด็กแชร์
อีกเดี๋ยวมันจะมาแคมหนึ่งถ้าเกิดมันมาแคมหนึ่งมันก็จะมาแคมเก้าแล้ว
เอ๊ะคือจริง
มันทางตรงเข้ามาเลย
ใช่
กูรู้ด้วย
อืม
ฟัง
เป็นไง
เปิดขึ้น
ลง
ไง
โวยแล้วไปกินไหน
มาอย่างนี้ นี้
นะฉัน
ลง
ไอ้ก็ถึงเป็นอะไร
บอก
ชาเจเจมาแคมเก้าบอกมึงลองดูแคมเก้าดีมึงจะเห็นมาแบบเทมึงจะเห็นมาแบบ teleport ไปทีละขั้นตอนสามขั้นตอนมาเลยเว้ย
อยู่ที่ครับ
หายหาย
ไม่ได้ไปอะแอบดีกว่า
หาย ไปแล้วกูไปแล้วกูขอแอบตัวนี้ตัวนี้เห็นมันเดินเข้ามาได้
ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ออกไปอีก
เอาไปตีนี่ของกู
ออกไปอีก มันเข้ามาแล้วไอ้ตีนมันไม่ได้ปิดไฟชิบหายแล้ว
กูไม่เจอ ก็กว่าจะเจอแล้ว แต่ดูเกือบไม่เจอ
กูตาย
มันเอากูอีกแล้วเหรอ
ตายไม่ได้ปิดไฟ
อย่านะอย่าเอากูนะ
เอามึงตายแล้ว
โอเคไม่เอากู
เชี่ยพวกกูไม่ได้ปิดไฟชิบหายแล้ว
เฮีย บาดอย่าจ้องกู
อ๋อ
โอเคออกไปได้แล้ว
ชิบหายแล้วไม่ได้ปิดไฟรอดด้วยนะ
ลืมพวกกูลืมพวกกูลืมไม่เป็นไร
เมื่อกี้แบบมันวิ่งวิ่งแบบสี่มันวิ่งแบบมาหากูกูตกใจหมดแล้วกูจะไม่รอดอีกแล้ว
กูอยากดูว่างอ่ะ อยากดูว่าง
แบบอาร์ตมาเลยเอา เอลสี่คูณร้อยมาเลยอ่ะ
มึงวิ่งมากูตกใจหมดว่ามึงจะมาล่อกูอีกแล้ว
เสียง ไอ้เหี้ยนี่มันเปิดตู้กระดังชิบหายเลย
จับคนละตู้กับ
เพื่อนกูเป็นเหี้ยนะว่าเปิดตู้ดังชิบหายเลย
โอ้มันไม่มามันก็ไม่รู้ มันไม่มาโอ้มันอยู่แคมป์หกอยู่แคมป์หกอยู่แคมป์หก
ตกใจหมดเลย ตรงไหนวะ
อืม
ตรงนู้นตรงนู้นกูปิดให้กูปิดให้
อืมโคตรดังปิดเร็วปิดเร็วปิดเร็วระงับระงับอารมณ์มันเร็ว
สี่คูณร้อยอะกูยังไม่เห็นมันวิ่งเลย
ถ้ามันมาคำหนึ่งกูว่าปิดไฟเลยก็ได้มั้ง
มึงลองมึงลองสองแคมเก้ามึงสองแคมเก้าดิ แต่เดี๋ยวมึงจะเห็นมาสี่คูณร้อยเองเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแคมเก้าแล้วแคมเก้าแล้ว
มาแล้ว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  กูปิดไฟกูปิดไฟ
ไอ้โป๊กปิดไฟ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 
เอาดูหน่อยใกล้กู
ไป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 หมวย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 
กูเข้าคนแรกเลยไอ้เหี้ย กูเข้าคนแรก
ปุ๊บ
เคเคเคสุกละ
เฮ้ยดูอยากเห็น พวกกูมาแล้วอยากเห็นมันสี่คูณร้อย ใครก็ได้ไปดูกล้องให้กูหน่อยพวกมันบิดพวกกูหรือเปล่า
กูว่า
นี่ใครใครอยู่ใกล้ๆกล้องอะเปิดดูหน่อย
กูเปิดเอง
กูอยู่ไกลก็ข้างต้องการคนดูเดี๋ยวนี้มันบิดหรือมันเปิดอยู่
อยู่แคมหก
อ้าว เชี่ย
แม่งบี
มึงบิดอ๋อ
เฮ้ย
มันบิดพวกกู
เอ้ย
ไอ้เชี่ย
แล้วแกความมีมาเร็ว
แรงแรงแรงงับความหนีมาเร็วแคมห้าแล้ว
ไปกูหาย กูจะเปิดไฟ
ระงับระงับเออ เปิดเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย เสียบ
โอเคกูเปิดให้
ไอ้เหี้ย มันผิดแม่งผิดพวกกู
ไอ้ค่าความกังวลกูแปดสิบไอ้จะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่กูจะตาย
อ่า
โอเคเขาจะช่วย
อ่า
ไม่มึงเนี่ยค่าความกังวลกู
ไอ เฮีย
จะเพิ่มอีก กูจะตาย
เร็วๆใส่เอามาใส่เอามาใส่เร็วมาใส่ ตีนเอามาใส่เร็ว
ตาย
เปิดกล้องเปิดกล้อง
จับหำไม่เท เอ้าจับหำไม่มึง
ไม่มึงกูจะตาย
อยู่แคมสามอยู่
จ้าจ้าจ้า
ขอเอฟอยู่อยู่ตรงนี้ยาวๆเลยแล้วกัน
จับ
ไอ้ปอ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 ไอ้ปอมันดับหาไม่มึงกูตายเลยแต่
พวกเกือบใส่ฟิวให้ไม่ทันเนี่ย
เกือบแล้วไอ้
เกือบแล้ว ไอ้เหี้ย
แต่
แคม
ตะกี้ไม่
ว่าไม่มึงอยาก
ห้าแล้ววะ
ตะกี้ไอ้เหี้ย
จะตายเหี้ยค่าความกังวลกูหกสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้ค่าความกังวลกูจะร้อยแล้วไหนตะแก
ร้อยเลย แล้วมันสี่คูณร้อยเฮ้ยหกโมงเช้าแล้วหกโมงเช้าแล้ว
งับความหนีแล้ว
งับความงีมาเร็วงับความงีมาเร็ว
เดี๋ยว
งับความงี แต่งับความงี
ความหนี
ยี่จะมีเพื่อน
ดูกล้องเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูขออยู่ข้าง
แชมป์หนึ่งละ
ขออยู่คนดูนะ
แคมหนึ่งแล้วมาแคมเก้ามาอะไรกูวิ่งวิ่งคนแรก
ฮะ ถ้าเกิด เออกูก็ว่างั้นไหนอ่ะ
มาแคมป์หนึ่งแล้วเหรออ้าวหาย
ยัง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 
แคมเก้ายังไม่อยู่เลย
ไม่เห็นอะ อยู่แคมป์ไหนแล้ววะ
ผมไม่รู้แคมเก้าไม่อยู่
ใครมาเข้าตู้วะไอ้เหี้ย
กูเองทำไมไอ้เหี้ย
มันยังไม่มาเลย
นะ
มันอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมือประตูเสียงมือประตู
ไปแล้วกูเข้า
เดี๋ยวมาดู
เข้าตู้แล้ว กูเข้าตู้แล้ว
ไอ้เหี้ย
เข้าตู้แล้ว อ้าว
ไอ้เพื่อนกูอะ
ไม่จริงเลย
ตาพอดี
วันนี้เพื่อน
ไอ้เหี้ย ตาย อ้เพื่อนชั่ว
ไอ้มันมาเลย
กูได้เสียงประตูพวกกู
จริงมันมันเข้ามามันหายไปเลย
วิ่งออกด้วยความเร็วเลย
กูก็ว่ามันหายไปไหนยังไม่เข้ามาเลย
บีด บีดไอ้เหี้ยมันกูโดนบีด
ว่าไม่หายไปไหนไม่มาแล้วไอ้เหี้ย
กูโดนบีด
กูคนแรกเลยไอ้กูคนแรกที่เข้าตู้ไอ้สัตว์
กูแยกตู้ไอ้ติด
ไอ้ ไอ้ไปเร็ว
ตู้กูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบีดไอ้เหี้ย
กูแยกตู้ไอ้ติด
ไอ้ผีได้โคตรเก๋แม่งเข้าตู้คนแรกเลย
กูไม่ผิด
กูแยกตู้ไอ้ติดแบบก่อนหน้า
จะรู้
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เฮ้ไม่เข้าตู้คนแรกเลยไอ้ชั่ว
ไอ้เหี้ยแม่งแย่งตู้กูไอ้ไอ้ ป้อง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งแย่งตู้กูต่อหน้า
ดีนะกูได้ยินเสียงเปิด
ไอ้
ต่อตาเลย
ประตูกูเข้าก่อน
กูได้กูได้แบบไอ้ไอ้ตะกี้แบบกูก็ว่าไม่หายไปแล้วมันพอ
ไอ้ป้องกูบาดมาก ต่อหน้าต่อตาเลยอะ
กูก็ได้กูได้ไปเสียอีแล้วกูบอกเลยอีเปิดประตูเปิดประตู
ก็ได้เสียงประตูพวกกูเข้าตู้ก่อนเลย
ไอ้อ๊อฟ ไอ้อ๊อฟ ไอ้ป้องเลวมากเลยอะไอ้ป้องไอ้อ๊อฟไอ้ป้องเลวมากแม่งบิด
กูรู้สึกว่านี่มันคล้ายๆแมนดาร่าแคตตาล็อกไว้อ่ะ
ไอ้ป้องแม่ง ไอ้ป้องแม่งบิดกูไอ้สัตว์
แย่ว่าแยกตู้
แล้ว เปิดประตูเปิดประตูไอ้
กูแยกตู้ตีแล้ว
<laughs> แล้ว
ไอ้
แยก
กู
ป้องแม่งเหี้ย
ตู้กัน
กูคนแรกไงกูคนแรก
แล้วคือมันเข้ามันเข้าตู้ไม่ทันแล้วไงไอ้เหี้ย
ไอ้ป้องแม่งกูยืนอยู่ตรงตู้แล้วไอ้เหี้ยป้องมันแบบ
ได้เสียงประตูปุ๊บกูแบบเดี๋ยววิ่งด้วยความเร็วแสงไปเจอเข้าประตู
ไอ้เหี้ยกำลังจะกดเปิดตู้ไอ้เหี้ยที่แม่งกดก่อนกู ขโมยตู้กูอีกไอ้เหี้ยเนี่ย
เข้าก่อน
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ตาย